สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสองแปด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นก็มาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร ค้าปลีก ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ส่วนแรงขายนั้นก็มาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ MEGA บวกเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสสามปีหกสี่ก็ปรากฏว่าเติบโตได้โดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้ของ Mega We Care แล้วก็ Maxxcare ที่ก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ ส่วนทางด้านของ HENG Leasing ก็ยังคงแรงต่อเนื่อง วันนี้บวกขึ้นมาอีก สิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่ผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าขยายพอร์ตสินเชื่อเป็น หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แล้วก็เตรียมที่จะขยายสาขาอีกปีละ สามสิบถึงสี่สิบ สาขา ทางด้านของ ซี เค บวกขึ้นมา ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรปกติในไตรมาสสามปีหกสี่ก็ปรากฏว่าเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งหลักๆก็ได้แรงหนุนมาจากบริษัทลูกอย่าง ซี เค พี ทางด้านของ Stecon วันนี้บวกขึ้นมา ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสสามปีหกสี่นั้น ขยายตัวได้จาก Gross Profit Margin ที่ดีขึ้น ทางด้านของศักดิ์สยาม Leasing วันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการตั้งเป้าสินเชื่อในปี หกห้า นี้ว่าจะเติบโตได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ได้แรงหนุน มาจากสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายกันลงไป และก็มีการเปิดสาขาเพิ่มกันขึ้นมา รวมทั้งลูกหนี้ก็มีการจ่ายทยอยจ่ายคืนหนี้กันกลับมาด้วย ทางด้านของ ยู บี อี วันนี้บวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสสามปีหกสี่ก็โตได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ เอส เทค วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรในไตรมาสสามปีหกสี่ก็ปรากฏว่าเติบโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เจ เอ็ม ที บวกขึ้นมา สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสสามปีหกสี่ก็ขึ้นทำ นิวไฮ ขณะที่ เจ มาร์ท ก็บวกขึ้นมาได้ สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยกำไรไตรมาสสามปีหกสี่ก็เติบโตได้อย่างโดดเด่น ส่วนซิงเกอร์ก็บวกขึ้นมาถึง หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไตรมาสสามปีหกสี่กำไรก็ดี แล้วก็คาดว่าไตรมาสสี่ปีหกสี่ก็จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็เลยวันนี้หุ้นในกลุ่ม เจ มาร์ท ก็ปรับตัวบวกกันได้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของ Loxley ราคาหุ้นติดลบไปถึง สิบจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่ากำไรในไตรมาสสามปีหกสี่นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น แต่หลักๆก็มาจากการบันทึกตัวผลขาดทุนการด้อยค่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการพิเศษกันเข้ามา ก็เลยส่งผลให้ราคาหุ้นวันนี้ปรับลดลงไปค่อนข้างแรง ทางด้านของ เอส วี โอ เอ วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ถูก Sell on Fact กันออกมาหลังจากที่กำไรในไตรมาสสามปีหกสี่นั้นเติบโตแรงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ เอ็ม ดี เอ็กซ์ วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถูก Sell on Fact กันออกมาเช่นกัน หลังจากที่กำไรไตรมาสสามปีหกสี่นั้นโตถึงกว่า หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ ซี ซี อี ที วันนี้ก็ลงไป สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถูก Sell on Fact ออกมาเช่นกัน หลังจากที่กำไรไตรมาสสามปีหกสี่นั้นโตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ iLink ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถูก Sell on Fact ออกมาเช่นกัน หลังจากที่กำไรไตรมาสสามปีหกสี่นั้นเติบโตได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งก็จะเห็นว่าในวันนี้หุ้นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กหลายบริษัทถูกขายทำกำไรกันลงมา หรือว่าถูก Sell on Fact กันค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว เพราะว่าช่วงก่อนหน้าก็เป็นการเก็งกำไรกันเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสามปีหกสี่ ซึ่งหลายๆบริษัทเองนั้นกำไรก็ออกมาเติบโตได้ค่อนข้างแรงค่อนข้างดี แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่อาจจะเติบโตได้ต่อเนื่องในไตรมาสสี่ปีหกสี่ด้วย แต่ว่าตลาดเองนั้นก็สะท้อนประเด็นข่าวต่างๆเหล่านี้ไปเยอะพอสมควร จึงทำให้หุ้นเหล่านี้ถูกขายกันออกมาในวันนี้ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ